สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541นะครับผม วันนี้เป็นนะครับเนื้อนวโลหะนะครับผม ก็มีชื่อรุ่นนะครับว่ารุ่นสร้างบ้านให้พ่อนะครับปีพ.ศ. 2541นี่ผมก็ไปเลี่ยมมาให้แล้วนะครับ สวยงามนะครับ เงางามนะครับผม วิบวับนะครับ กันน้ำอย่างดีพร้อมลุยนะครับ ดูขนาดขององค์พระกันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีขนาดใหญ่กำลังแขวนนะครับผม ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ออกวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541มีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างพระตำหนักร.9 ปากพนังนะครับหรือว่า รุ่นสร้างบ้านให้พ่อนั่นเองนะครับผม พระรุ่นนี้นะครับน่าแขวนมากนะครับเพราะว่า ปลุกเสกถึง2วาระนะครับวาระแรกเนี่ยปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ พร้อมเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ วาระที่2นะครับปลุกเสกที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือว่าวัดพระแก้วนะครับโดยมีสมเด็จเกี่ยววัดสะเกษเป็น เจ้าพิธีนะครับทั้งสองวาระนี่ก็เป็นพิธีใหญ่ทั้งคู่นะครับ น่าแขวนเลยนะครับ รุ่นสร้างบ้านให้พ่อสร้างพระตำหนักร.9 ปากพนังนะครับ นี่เขาจะมียันล้อมรอบนะครับบัวรุ่นนี้เขาจะแหลมๆนะครับเนี่ยเส้นสายเขาจะคมกิ๊บนะครับ น่าแขวนมากนะครับรุ่นนี้ สวยนะครับแล้วก็พิธีดีและที่สำคัญนะครับไม่แพงนะครับ นี่บัวดูฐานบัวเขานะครับ ฐานบัวคมๆเส้นสายนะแข้งคมกริบนะครับ สังคติจีวรเต็มใบหูติดนะครับ เศียรหลวงพ่อทวดหล่อเต็ม ด้านล่างนะครับ ใต้ฐานเนี่ยเขาจะมีต่อโค้ดเลข9ไทยนะครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับ เมื่อตะไบฐานแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต่อโค้ดเลข9ไทยไว้ด้านในนะครับด้านล่าง ตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับ ก็เป็นพระดีที่พิธีใหญ่นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงน่าแขวนนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 3,600 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ